ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ eFootball
It's great to be here.
Mobile กันเหมือนเดิมนะทุกคนก็จังหวะนี้เมสซี่สับไก
In front of us, this gloriously imposing arena.
โอ้โห ออกไปเองนะทุกคนไม่มีอะไร
Perfect for a game
แม่เลี้ยงมายังดีสับออกเฉย ก็จะมาแก้ตัวกันได้นะ เราเพิ่งเริ่มเกมมาเวลาเรายังมีให้แก้ตัวโยนยาวมาลูกนี้ ขึ้นมงเถอะเบคแฮมมงขึ้นไปโอ้โหมงได้ส้นตีนมากลูกนี้
Now he's off and running.
โยนมาเมสซี่ ก็ยังไม่ได้นะ เดี๋ยวหาช่องก่อน
And it's Aspas.
เบลาโดไล่
Really well played.
บอลไป เบคแฮมโอ้โหชิบหายทุกคน สวยบอลไปได้ตัดบอล
Valverde gets across to intercept that.
ได้แทงมา
Now it's Mohamed Salah.
ที่ซาร่าซาร่าจี้ไปจี้ไป แต่บอลยาวซาร่า
Salah, great feet. He's got away.
หักเข้าใน fake shot หนึ่งทีแล้วหลบ ไม่ไม่พ้นไม่พ้น
Back.
เอ็มบัปเป้ปั้นโอ้โหทุกคน สวยจัดลูกนี้
Well, once more,
โชว์ท่าหน่อย นี่
and we can't be surprised because his instinct for doing this is incredible.
โคตรแอคโคตร หล่อ โคตรอันตราย ได้ทีมันก็ต้องแอคกันบ้างนะทุกคนเออ
Amazing expertise.
นานๆทีจะยิงเข้านะ
Hard on the goalkeeper
เฟอร์นันโดตอเรสไล่บอลไป
over the place on its
ไม่ได้ลูกนี้ซาร่า ตอเรสได้บอลแทงมาที่ซาร่า
Make the
one two ซาร่าแทงให้เมสซี่
already
ยังไงเมสซี่หักลอกหนึ่งทีแล้ว คึงคึงแล้วบรรทัดโอ้โห เสียบอลมาอีก
Oh, he's enjoyed
ไม่ได้ว่ะยังไม่ได้ว่ะทุกคน
He loves the contest.
เบลาโดแย่งได้ เบคแฮมโยนมาตอเรส
Now, who's going to be first to this?
นี่พลาดว่ะ เมสซี่ยังไง
Over to the left.
ส่งมาที่อาราบาโยนมา ซาร่ามง ก็ยังออกไปเอง
He will be livid with himself.
มงไม่ ดีว่ะลูกนี้ ซาร่าผมมันมงไม่ค่อยดีนะทุกคน เราเน้นปั้นเน้นตัดเข้าในอย่างเดียวนะ ลูกรักของผมเลยซาร่าเนี่ยทุกตาต้องได้ลง <laughs> ถ้าไม่ได้ลงก็คือ มันจะยังไงยังไงอยู่นะ มาทุกคนเข้าสู่เกม เราเลิกนอกเรื่องก่อนนะ เบลโดแทงไป
Bicep to
ซาร่าโอ้โหไม่ถึงซาร่า แล้วยังไงโอ้โหชิบหายแล้วโดนโยนยาวมาก่อนสเลส จิ้มไป ออกไปเอง
Oh, he's managed
โชคช่วยนะลูกนี้
Yeah, the ball in
ไม่งั้นผมน่าจะโดนอยู่นะทุกคนลูกเมื่อกี้
happy that it's gone
ถ้าเข้าขมคนนี้ก็น่าจะ เรียบร้อยอยู่นะ หรือบางโควิดผมน่าจะไม่ไหวนะเมื่อกี้สองหนึ่งเออ จะตั้งเกมกันไหม
Goal to report so far.
ซาร่าได้บอลแล้วจี้ไปริมเส้นแตะบอลยาวหักลอกหนึ่งทีสายฟ้า เลี้ยงเลี้ยงไปซ้ายหลบหักลอกหนึ่งสอง วันทูก่อนหักหลบอีกสายซ้ายหน้าหลัง หักหลอกแล้วยังไงซาร่าพุ่งมาได้บรรทัดหนึ่งทีแล้วปั้นโค้งๆโอ้โห
Done it!
คมสัตว์ลูกนี้ทุกคน ไหว้พระไปหนึ่งที
Simply do not What has hit them?
รีวิวมาสามคลิปแล้วนะสำหรับซาร่าเนี่ย
Truly wonderful strike, decorated with different curl.
บ้าจัด
You know what was
ไม่มีช่องไหนทำเหมือนผมนะทุกคน
the fact that he didn't
รีวิวตัวเดิมสามคลิปติดเนี่ย
instead and
คืออวยอะตัวอวยอะเออ ลูกรักของผมนะผมอวยตัวเนี้ย
Madrid are now luxuriating in a two-goal lead.
แล้วลูริเกอร์ สวยลูริเกอร์ยังได้
Turning of the screw
แทงไปที่เอ็มบัปเป้
got them where they
เจบัปเป้โยนมาตอเลสมง
Terrific header.
ชนเสา
Marcos Alonso
แล้วเขาเคลียร์ออกมาได้โอ้โหทุกคน
without sophistication.
ตอเลสมงชนเสาเฉยเลย เอ็มบัปเป้ได้บอลไป ตอเลส เอ็มบัปเป้แทง
Mbappe.
สวยซาร่ามา
Mohamed Salah.
มันมาอยู่ที่ซาร่าหักลอกหนึ่งทีแล้วกระชาก
Lovely. Neither of these two want to come
ไปได้ไหมจังหวะนี้ดับเบิลทัช กำลังจะลอดม่วงสัตว์เต็มข้อทุกคนติดบล็อก
But that won't be the last they'll see of him.
ลูเกอร์ยังได้ แทงมาที่ซาร่า
It's Salah.
ยังไงซาร่า
That's good.
คืนมาริมเส้นตัดเข้าในแล้วลอดม่วง โอ้ย
Oh no, what
ติดบล็อกแล้วพันโค้งโอ้โห สวยจัดลูกนี้ แม่ก็ชะงักแล้วเมื่อกี้
Butter.
เหมือนจะไม่ได้แต่ก็ได้อยู่นะ มีชะงักเล็กน้อยแต่ก็
Preconceived
เรายังทำประตูได้อยู่ถือว่าโอเคนะ
A case now of complete control.
เบคแฮมจี้ไป ลูดิเกอร์ตัดบอลได้ไหม ไม่ได้แล้วสวยแล้วจังหวะนี้ โอ้โหอาราบายังได้แล้วแทงไปที่เอ็มบัปเป้แล้วเอ็มบัปเป้แทงให้ตอเรส โอ้โหเอ็มบัปเป้แทงอย่างนี้อย่าแทงเลยนะวันหลังอะไปแทงไฮโลเหอะ
So you hear the chants of easy, easy,
แทงอะไรเอ็มบัปเป้
and those are entirely justified.
มาเราเกมไวนะทุกคน
three nil after forty-five minutes, and it is hard to believe that there won't be more after the break.
ตัวไม่ต้องเปลี่ยนเรา รีบเล่นรีบ เล่นเลยนะ ซาร่าได้บอล ไปเมสซี่ ทำยังไงครับเมสซี่
Well and truly sewn up already, Peter.
เบลโด
Please
ก็ยังไม่ได้อยู่
to forget what I've just said if there's a spectacular turnaround.
แล้วโทนี่โค้ชตัดบอลไม่ได้ด้วยโอ้โห
Madrid are very much where they want to be, courtesy of some truly incisive play.
ลูดิ เกอร์ ชิบหายทุกคน โทนี่โค้ชผม
Their approach vibrant, utterly irresistible.
เออสวยอาราบา ต้องเคลียร์มาก่อนนะ ลูกนี้นะไม่งั้นนี่โดนแน่
Shortly to resume this onslaught. The score currently
ไปแค่ตัดบอลได้ ตอนนี้แทง
We are already properly back underway.
ให้เมสซี่เมสซี่ทำไงเมสซี่เลี้ยงมา จี้มาจี้มาแล้วหมุนตัวหนึ่งที
Oh, lovely feeling.
แล้วหักหลอกแล้วสับแล้วหลอกอีกหนึ่งที
That's really well manoeuvred.
โอ้โหเสียเฉยเลย
There's some great running on show here, but ultimately there was no way through.
ล็อกยัง สวย ส่งมา เมสซี่ส่งกลับหลังมา บอลไปได้โยนมา แล้วถึงเอ็มบัปเป้ซัดโอ้โห
And the assistant referee
แล้วโอ้ลำหน้าเฉยเลยทุกคน
offside.
โยนมาลูกนี้ ยังสวยนะแต่ลำหน้าว่ะ น่าเสียดาย ก็กลับมาตั้งเกมกันใหม่มาทุกคน โยนไปเบลาโดขึ้นมง แล้วโทนี่โค้ชยืนเออ
Chiesa.
อาราบาแย่งได้แทงมาให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ยังไงเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงมาจี้เอ็มบัปเป้จี้มาหักครับลอกหักลอกสายฟ้าหน้าหลังแล้วเอ็มบัปเป้หลุดมาได้ เอ็มบัปเป้โยนไปตอเลสมงอื้อหือชนเสา สันเศร้าได้ไงวะตอนนี้เอ้ย โยนไปทุกคนข้ามฟากมาก่อน
The point of attack.
ฝากความหวังไว้ที่ซาร่าแล้วซาร่าซับลอกแล้ว เสียบอลแบบเปล่าประโยชน์ลูกนี้ ซาร่าจี้ไป ตอเรส เมสซี่ได้บอลแล้วลูกนี้
Counter, they could do with more speed.
แล้วก็ โดนลอกไปอีก
Moved on forwards.
โรดิเกอร์ยังไงอาราบา ว้าวปืน โอ้โหแล้วโดนเข้าลอกว่ะลูกนี้ ชิบหายทุกคน เออสวยเมสซี่ยังหมดได้ โยนมาให้ซาร่าเลยลูกนี้แทงไปโอกระชาก โดนตัดได้ว่ะ เข้าสไลด์แล้วนะทุกคน ถ้าไม่งั้นนี่ซาร่าหลุดแน่นะผมบอกเลย โยนไปแล้วสั้นๆลูกนี้ ซาร่าหลุดมาได้แล้วยังไง double touch หนึ่งทีแล้ว double touch สองทีไม่พ้น เสียบอลอีก
That is good. Super running, sharp movement.
ลูก อาราบานี่ว่าผิดผิด
Came up against a defender, though, who
เล่นพันนะทุกคน
so determined.
ตอนเลสแทงไปแล้ว
Be an
ซาร่าไม่ถึง
Too much traffic.
แล้วผมจะโดนคิวเคาน์เตอร์ไหม แล้วผมมันจะสวยลูกนี้ มันจะสวยมันจะสวยแล้วไม่สวย โทนี่โคตรโยนมาขามฟ้าให้ซาร่าซาร่ามงมา
And so is the
บอลไปได้แทงไหม
escape.
อ่าแล้วหลุดด้วยลูกนี้ ซาร่ามา
Never be short of runners in
ซาร่า fake shot
as long as the
ซาร่ายังไงโอ้โหสกิดได้ โอ้ทุกคนเลยซาร่าพลาดว่ะ
Beautiful simplicity about this contest.
ไม่น่าพลาดนะลูกเมื่อกี้มายังสวย
Dogged defence on the other.
ลูดิเกอร์จัดบอลได้ โอ้โหใจบอลไม่ดีลูกนี้
Intercepted.
เบราโดผมจิ้มมาได้สวย แทงไปที่ซาร่าแล้วไม่ถึงอีก
Kept his eye on it.
บอลไปได้ ได้ไหมลูกนี้บอลไปได้ โยนให้ซาร่าซาร่าหลอกหนึ่งทีสวยเมสซี่ แทงให้เมสซี่แล้วเมสซี่ยังไงเมสซี่ทำเสีย
It'll be a
โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยเมสซี่ ต้องกลับมาตั้งเกมใหม่นะทุกคน บอลไปได้ โอ้โหใจยังไม่พ้น แล้วจะไปทำมาห้าแดงอะไรได้ลูกนี้
Brings it to a
โอ้โหแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้ก็ ถ้าใครผ่านมาเห็นก็ฝากกดไลค์แล้วก็ sub ให้ผมด้วยนะทุกคน
them right now.
ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้
There is very little
บ๊ายบายครับ
argument.